สวัสดีครับ ผมน็อตจากร้าน NUT นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็สาธิตการใช้งานมี 3 อย่างเลยนะครับ hand pump เหล็กดูด 3 ขาไฮดรอลิก แล้วก็ cylinder ซึ่ง hand pump กับเหล็กดูด 3 ขาเป็นของยี่ห้อ Powerram body แข็งแรงทนทาน และที่สำคัญมีอะไหล่เปลี่ยนทุกชิ้นนะครับ โอเค งั้นเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ เราเริ่มจาก hand pump กันก่อน ซึ่งตัว hand pump เนี่ยเวลาที่เปิดกล่องออกมาแล้ว ถ้าเป็นตัวเซตเลยเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์ต่อให้หมดเรียบร้อยเลย ก็คือจะมีทั้งตัวอะแดปเตอร์เพิ่มตัว gauge ผมถอดออกยังไม่ได้ประกอบให้ดูนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัว pressure gauge มาให้ด้วย แล้วก็มีสายนะครับ แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์อีกฝั่งหนึ่ง แต่ถ้าในกรณีที่เกิดใครมีหน้างานที่อยากจะต้องใช้อะแดปเตอร์ตัวอื่นนะครับ สามารถแจ้งเข้ามาได้ เพราะตรงจุดนี้เราสามารถ supply แล้วก็เปลี่ยนให้ได้ทั้งหมดเลย โอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็มาดูกันเลยนะครับ วิธีการใช้งาน เอาตัวนี้เสียบเข้ามาก่อนที่สำคัญนะครับ เวลาเราเสียบข้อต่อเข้าด้วยกันเนี่ยตัว copper นะครับ ดันให้สุดนะครับ ดันให้จนเม็ดลูกปืนมันสัมผัสกับเม็ดลูกปืนอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ เราค่อยหมุนตัวนี้เข้าไป เราอย่าใช้วิธีเร่งเกลียวก็คือยังไม่ได้กดแน่นแล้วใช้เกลียวตัวนี้ในการขันเข้าไปนะครับ เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ pressure เนี่ยเวลาที่หลังจากอัดไปแล้วเนี่ยมันจะเยอะมากนะครับ มันจะทำให้เราถอดตัวนี้ไม่ออก พอขันเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการหมุนวาล์วแล้วก็เริ่มทำการปั๊มได้เลยนะครับพอผมปั๊มขึ้นไป ตัวไฮดรอลิกก็จะยืดออกมา ถ้าเกิดเราเกาะกับชิ้นงาน มันก็จะเป็นตัวยันชิ้นงานเพื่อดึงชิ้นงานออกมานั่นเอง โอเค สมมุติว่าเราทำงานเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่หมุนวาล์วพอผมหมุนวาล์วกลับมา ตัวแกนไฮดรอลิกก็จะถูกชักกลับมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ การทำงานง่ายมาก แค่นี้เองนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะตัวนี้ แล้วก็เอาไปใช้กับตัว cylinder กัน ตามจริงนะครับ บางคนก็ถามผมมานะครับว่าทำไมเราต้องลงทุนซื้อตัวเหล็กดูด3ขาลักษณะนี้ด้วยทำไมไม่ซื้อแบบตัวที่มันมีกระปุกไฮดรอลิกอยู่ในตัวเลยนะครับ พอมาถึงก็ปั๊มปั๊มปั๊มเลยไม่ต้องมานั่งเสียเวลาต่อ คือบางหน้างานนะครับ สมมุติว่าเรามี hand pump อยู่แล้ว แล้วเราจะเอา hand pump ใช้กับอุปกรณ์หลาย ๆ ชิ้นที่เป็นอุปกรณ์ไฮดรอลิกเนี่ย มันต้องบอกว่ามันอาจจะคุ้มค่าต่อการลงทุนนะครับ โดยที่เรามี hand pump 1ตัวเราสามารถต่อพ่วงกับอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างได้ หลัก ๆ ก็เหตุผลน่าจะเป็นเหตุผลนี้ด้วยนะครับ ที่ลูกค้าจะเลือกนะครับใช้เหล็กดูดลักษณะนี้กัน โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาถอดกันนะครับ ก็เหมือนเดิมหันออกนะครับ แล้วก็สามารถดึงออกได้เลยเรียบร้อยเห็นไหมครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต่อแน่นตั้งแต่แรก เวลาเอาออกเนี่ยมันจะง่าย ต่อมาก็คือจะเป็นตัว cylinder เหมือนกันนะครับ cylinder เราก็มีตัวข้อต่อนะครับ ทุกรูปแบบที่ต้องการเหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เวลาใช้งานอย่าลืมนะครับ ดันให้สุด อย่าเร่งเกลียวนะครับ ดันให้จนสุดเลย แล้วก็ค่อยใช้ตัวนี้ในการล็อก เหมือนกันครับพอเราพร้อมแล้วเราก็หมุนวาล์วเพื่อให้น้ำมันไฮดรอลิกครบ loop ในการทำงานนะครับแล้วก็ไหลไปที่ตัว cylinder เนี่ยครับเวลาเราปั๊ม ขึ้นมา ตัว cylinder มันก็จะ โยกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเกิดสมมุติการทำงานจบเรียบร้อยนะครับเราต้องการที่จะดึงตัว cylinder ให้หุบลงไปก็เพียงแค่หมุนวาล์วมาอีกด้านหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยละแค่นี้เองครับง่ายมากก็หวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินกับวิดีโอนี้และก็ได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยถ้าใครมีคำถามหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเราเข้ามาได้ที่ @nut.skf หรือว่าจะคอมเมนต์กลับมาทางโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปหาก็ขอฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ